อยากเข้าโรงอยากเข้า
อยากไปดูหนังแล้ว
อยากดูหนังอยากดูหนัง
โรง
อ๋อค่ะเป็นไงบ้างคะวันนี้
เอาวันนี้ถูกเลือกธี่หยดสามถูกเลือกให้ฉายเปิดเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติ
รู้สึกไงบ้างคะ
อ่ารู้สึกไงบ้างเอาเลยก่อนเลย
ก็ ถือว่าถือว่าเป็นเป็นเกียรติของพวกเราครับกับธี่หยดสามก็ ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งกับภาพยนตร์งานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติด้วยแล้วก็ดีใจครับดีใจมากๆแล้วก็มันเป็นงานที่ใหญ่มากๆครับแล้วก็ดีใจที่ธี่หยดก็จะเป็นที่รู้จักของต่างชาติด้วย
ลุ้น feedback ยังไงบ้างคนจะได้ดูคนจะได้ดูแล้ว
ลุ้นเหมือนกันครับเนี่ยลุ้นด้วยว่าจะเข้าโรงทันหรือเปล่าด้วยแล้วก็ลุ้นด้วยว่า เราเราเองก็คงไม่ได้คาดหวังอะไรครับในฐานะนักแสดงเราก็รู้สึกว่า เราก็อยากจะ อยากจะรอฟังคุณผู้ชมนี่แหละครับว่าเขา ที่เขาตั้งหน้าตารอการธี่หยดหนึ่งธี่หยดสองจนมาถึงธี่หยดสามเนี่ยเขามีความสุขกันมากขนาดไหนกับการได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
เรียกว่าตื่นเต้นกันทุกคนเลยนะผู้กำกับผู้จัดนักแสดงพี่เป๊ปตื่นเต้นไหมคะแบบ
ตื่นเต้นมากๆครับก็เอ่อเพราะว่ามันภาคสาม ความคาดหวังของคนดูก็ ก็คิดว่าแบบแต่เราพยายามทำดีที่สุด
พันล้านเลยไหมคะ
โหสาธุ
เพราะว่าอย่างภาคสองทำไว้แปดร้อยแปดร้อยกว่าใช่ไหมคะ
ครับผม
เรื่องนี้แตะพันหวังแบบนั้นไหมพี่เป๊ก
เอ่อ ไม่ไม่ได้ ไม่ได้แบบคือไม่กล้าคิดนะครับแต่หวังว่าให้ได้ดีที่สุดแล้วกัน
ก็เหมือนเขาก็จับตัวเลขไว้ดีอะไรแบบนี้
ครับ
ตัวเราแบบความคาดหวังในใจมีมากมีน้อยยังไงคะพี่เป๊ก
ผมพยายามคาดหวังว่าอยากจะให้คนดูเขาชอบและได้รับความบันเทิงและสนุกกับ กับภาคสามแล้วก็แฟนๆพอใจและดูกันเยอะๆครับ
ผู้กำกับนะคะ
ครับ
ความ
ผมผมใกล้เคียงกับคุณแป๊บครับผมแค่หวังว่าหนังที่พวกเราเต็มที่กันเนี่ย มันเสร็จสมบูรณ์มาแล้วในแบบที่พวกผมสนุกเนี่ยก็อยากให้คนดูเข้าไปผจญภัยเข้าไปสนุกกับกับพี่ยักษ์แล้วก็ครอบครัวตัวยอเนี่ยด้วยกันครับ
รี recap นิดนึงค่ะว่าภาคนี้ จากตัวอย่างแล้วเราจะได้เห็นอะไรบ้างแฟนๆที่จะได้ดูเข้าฉาย
โอเคก็ถ้าสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูภาพยนตร์ตัวอย่างนะครับของธี่หยดสามก็เรื่องราวในภาคสามเนี่ยเราจะเริ่มกับการที่ว่าน้องยี่ของเรา หายตัวไปนะครับผมก็เลยเป็นเหตุให้ว่า ครอบครัวตัวยอนะครับพี่ๆที่เหลืออยู่ก็ต้องออกไปตามหาไปช่วยเหลือน้องกันนะครับผมแล้วก็การเดินทางเนี่ย เราก็จะมีสมาชิกใหม่เพิ่มด้วยนะครับผมน้องแพรวกับน้องแก๊ปนะครับผมนะฮะแล้วก็หลายๆคนอาจจะเห็นข้างหลังก็มีคุณผีชุดดำว่าทำไมยังอยู่นะครับ
นี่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  มีชุดด
ครับตายไปแล้วนี่ทำไมผีชุดดำยังอยู่ก็อ่าครั้งนี้จะกลับมาแต่ว่ากลับมาได้ยังไงหรือกลับมาด้วยวิธีไหนหรือกลับมาด้วยเหตุการณ์ไหนนี่ต้องไปติดตามดูแล้วก็จะมีเรื่องราวของการย้อนกลับไปถึง ประวัติ ของผีชุดดำนะครับจุดเริ่มต้นของผีชุดดำจริงๆว่าทำไมเขาถึงได้เป็นแบบ
ที่ถามเผื่อถ้าสมมติว่าใครไม่ได้ดูภาคหนึ่งภาคสองมาภาคสามเขาจะดูรู้เรื่องใช่ไหมคะ
ดูรู้เรื่องครับดูรู้เรื่องครับดูรู้เรื่องครับ
ำความความ
แล้วถ้าใครที่มีเวลาเตรียมตัวก็แนะนำให้ดูภาคหนึ่งภาคสองมาก่อนก็ได้ก็จะได้แบบ feel แบบเต็มที่ไม่เอียนแน่นอน
เล่นเองให้คะแนนความเดือดเท่าไหร่คะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ให้ร้อยเลยครับพี่ ขายของไว้ก่อนครับ
น้องแพรกับแก๊ปต่อสมาชิกใหม่เป็นไงบ้างคะแบบความตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้นก็อย่างน้อยพอรู้ว่าตัวเองได้เล่นธี่หยดแล้วก็คิดว่าคุณโมได้ยันแก่เหมือนกัน
ก็ตื่นเต้นมากครับเพราะว่าเราก็ติดตามธี่หยดมาตั้งแต่ธี่หยดหนึ่งอะครับพอมาถึงธี่หยดสามที่เป็นแบบการเล่าให้มันจบในไตรภาคด้วยแล้วแล้วเราได้เป็นส่วนหนึ่งในไตรภาคเนี้ยครับแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมาก
ซิกแพคเราก็
ครับ
เปิดได้เลย
โอ้ผมไม่สู้พี่แบร์อยู่แล้ว สู้พี่แบร์ไม่ได้อยู่แล้วครับ
ต้องเลยทั้งเรื่องเลยอ่ะ
ด้วยด้วยมันเป็น character มากกว่าเป็น character
ได้เลย
อย่าไปทองดู
แต่ผมเชื่อว่าถ้าใครเห็นตัวอย่างสุดท้ายเห็นพี่แบร์โดนขึงฉากสุดท้ายก็คุ้มแล้ว
ผีชุดดำนิดนึงไหมคะผีชุดดำ
มาฮะมาฮะ
ฝากด้วยนะคะ แล้วเจอกันในโรงเร็วๆนี้ค่ะอ่า
ให้ฝากแบบผีชุดดำ
หนึ่งตุลาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์
ในนี้เลยค่ะ
ค่ะ
อยากบอกอะไรคนดูบ้างคะ
อยากบอกอะไรคนดูบ้างคะ
สาว
อยากบอกทุกคนว่ามันมากเดือดมากค่ะขนาดพวกเราถ่ายกันเองอยู่ในกองพวกเรายังรู้สึกเลยถึงความมัน ก็เลยมั่นใจว่าคนดูน่าจะสนุกมาก
อ่ะสองหนุ่มมายศกับยอดอ่ะ
ยอด
พี่เมย์กับพี่เมีย
ครับ
ซิกแพคมีเนาะสู้เขาได้เนาะ
ซิกแพคก็ต้องคนนี้อ่ะ เออโอ้โห
ไม่กล้าสู้เลยมีสองคนนี้อยู่ในเฟรมด้วยผมไม่ไหวจริงๆฮะแต่ก็ก็ทำเต็มที่แต่มีซิกแพค
เรามีฉากบู๊เต็มไปหมดเลย
ใช่ก็ภาคนี้ภาคนี้ก็ทุกคนได้บู๊มากขึ้นครับ จะได้ไป ให้ได้เห็น location ใหม่ๆด้วยในการสู้ผีด้วยในถ้ำในน้ำอะไรต่างๆ จะได้เห็นแบบการบู๊ที่แตกต่างไปกว่าเดิม
ยังไงคะภาคนี้
ก็เรื่องนี้ก็ผมว่าเป็นการถ่ายทำที่ค่อนข้างจะดุเดือดเหมือนกัน production ก็ตั้งใจทำเต็มที่ครับเต็มที่มาก ว่าภาคนี้เป็นภาคที่ผมเหนื่อยสุด ผมรู้สึกว่าประทับใจสุดตลอดภาคหนึ่งภาคสองที่เราเดินทางมาด้วยกันเนี่ยผมเชื่อว่า เราเราสร้างผลงานให้มันดีขึ้นมาเรื่อยๆ เพื่อคนดู
ที่ใส่ใส่ผ้าจากหนัง
จริงๆ
จริง
อีกเรื่องครับอีกเรื่องไม่เกี่ยวครับ
มี พี่เอฟฝากหน่อยค่ะวันที่หนึ่งโรงภาพยนตร์หนึ่งตุลาย้ำค่ะ
เอ่อก็ อยากให้ทุกคนนะครับว่าความตั้งใจของพวกเราทั้งทั้งเบื้องหน้าทั้งเบื้องหลังดาราทุกคนเราเต็มที่กันมากและอยากจะให้ทุกคนเข้ามาดูหนึ่งตุลาคมนี้ครับธี่หยดภาคสาม
ถ้าถ้าถ้าเรารู้พันล้านจะจะไงดีคะโกติเราจะมีอะไรให้ฉลอง
ฉลองไหมคะฉลองไหมคะ
ถามเผื่อถามเผื่อ
เอ่อก็ต้องมีพัฒนาในการ spin-off อะไรอย่างเงี้ยฮะในการที่ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน
ค่ะฝากคนไทยไปดูกันเยอะๆเนาะ
ครับขอให้คนไทยจริงๆอยากให้ดูกันทั้งโลกแหละครับแต่ว่าแต่ว่าเราเริ่มจากคนไทยก่อนละครับฝากด้วยครับคนไทยวันที่หนึ่งตุลาคม ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับฝากด้วยครับ
ไปกี่ประเทศแล้ว
ประมาณเกือบสี่สิบประเทศแล้วนะสี่สิบ
แล้วเราก็ world premiere เข้าเราไหมคะ
มีอินโดมีเอ่อแล้วประเทศลาวครับลาวมีที่ลาวแล้วก็อาทิตย์ต่อไปก็เป็นเวียดนามเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ขอฟังนะคะ
ขอบคุณมากครับ